คือในรถหลอนมากอะตุ๊กตาผีหรืออะไรอย่างนี้เหรอ ดูปากกาเมจิกอันนี้เลยเขาขายได้ด้วยเนาะ เดินดูแบบนี้สนุกกว่าเข้าพิพิธภัณฑ์อีก ย่ำไปย่ำมา คือมันเอาไว้ขายไหมอะ
Day ยี่สิบแปด เราจะช้อปปิ้งทั้งวันเลย ออกช่องเบอร์หนึ่งเพิ่งมาถึงเหรอ วันนี้เราจะมา Izmailovo Market เดินไปทางนี้ประมาณเกือบเกือบโลอ่ะ จะมียอดเขียวๆอยู่อ่ะ เรามาลงสถานีชื่อว่าพาติซานสกายาสายสีน้ำเงิน ถึงแล้ว Izmailovo Market ไปมาสวยกว่าแกรนด์เครมลินอีกนะ <laughs> นี่เดินข้ามสะพาน ตึกอะไรก็ตามที่เอายอดแหลมๆมาเสียบปุ๊บกลายเป็น castle ไปเลย ข้างหน้า market เนี่ยมันก็จะเป็นพวก museum ต่างๆนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็จะเจอตึกที่สวยงาม แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตลาดนัด อันนี้ปั๊มเหรียญมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นหนึ่งร้อยบาท พวกนี้คือ museum นะ museum หมดเลย ใหญ่มากอ่ะ คือเราอยู่ตรงนี้ ตึกสวยๆก็คือทางซ้ายล่าง แล้วก็ตลาดก็คือทางด้านบนไปจนถึงด้านขวา คล้ายๆกับที่โคโลเมนสกอยที่เราไปวันนั้น ขึ้นได้เหรอ อ้าวอะไรวะ ขึ้นได้แต่เข้าไม่ได้ ขึ้นมาดูวิวก็ได้ เก้าอี้ราชาหาทางขึ้นที่ตึกนี้ เดี๋ยวนี้มันทางขึ้นบ้านเรือนไทยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เป็นลานกว้างเลยนะ เหมือนบ้านเรือนไทยจริงแต่ต่างกันตรงที่หลังคาเอ้ยมีข้างบนอีกนะ อันนี้วิวจากด้านบนขึ้นชั้นต่อไป ชั้นสามโหวันนี้เขาให้เราขึ้นมาชมได้ฟรีเลยนะ ชั้นสี่ขึ้นไม่ได้แฮะ กลับลงซะแล้ว ภาพจากระเบียงชมวิวชั้นสองอีกด้านหนึ่ง เป็นตลาดนัดจตุจักรที่มีการตกแต่งที่สวยงาม คิดไปคิดมาเนี่ยเหมือนเขาเอาตึกของหลาย ๆ ภูมิภาคใน Russia มาสร้าง มันมีความต่างกันมาก ขาว ฟ้า ชมพูแดง ฟ้าเขียว ไม้ ของเราก็น่าจะทำอย่างนี้ได้บ้างนะ ไอเดียดี เอาตึกของแต่ละภาคอ่ะ เรามีกี่ภาควะหกภาคหรือเจ็ดภาคเนี่ยเอามาสร้างอยู่ในที่เดียว ไม่ใช่ทำดาบนะ ตอกเหรียญตรา นี่เอาค้อนทุบ คือร้านเนี่ยเขามีวิธีเรียกลูกค้าได้ดีมาก จริง ๆ ที่กำลังตอกเหรียญอยู่เนี่ยก็คือร้านนี้แหละ
วันนี้วันอาทิตย์นะ แล้วตอนนี้ประมาณเที่ยง ไม่ค่อยมีคนเลยอะ
วันนี้คนเงียบ Candle Workshop Ministry of Joy กระทรวงแห่งความสุขเหรอ อันนี้ห้องน้ำสามสิบรูเบิลสิบห้าบาท ไอ้ตึกเขียวเนี่ยมันเชื่อมกับตึกไม้ทางซ้ายใช่ไหม แต่ว่าข้างล่างเป็นร่องให้คนเดินผ่าน เหมือนกับพังเอาชั้นหนึ่งออก เหลือแต่ชั้นสอง
สามร้อยหกสิบห้าวันหาโอกาสในการ drink มันมีวันพิเศษอะไรที่จะให้ฉัน drink ได้ อยู่ดีๆจะ drink ไม่ได้ไง มันต้องมีโอกาสในการ drink
โอ้โห
เอ๊ะวันนี้ฉันอยาก drink วันเกิดใครดีวะ
ต้องมีข้ออ้างในการ drink
มันต้องมี story ในการ drink อ่ะฉันดื่มให้กับอะไร
กลายเป็นคนขี้เมาไปแล้ว drink เฉยๆ
แล้วถามว่าทำไมเขาต้องมาติดให้ดูด้วย เขาขาย drink เหรอ เขาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอ ไม่ใช่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น Museum of Vodka
อ๋อเขาบอกว่าที่เนี่ยเก่าแก่มากนะ ตั้งแต่ปีศตวรรษที่ สิบหก เลย คือเดิมมันเป็นป้อมปราการทางการทหาร ถัดมาก็คือถูกเพลิงไหม้หมดเลย จนประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วก็ได้มีนักธุรกิจคนหนึ่งหัวใสสร้างที่นี่ขึ้นมาใหม่ ให้มันมีสีฉูดฉาดแบบเนี้ย แต่ว่าขนาดเล็กลงกว่าเดิมถึงสี่เท่าเลยนะ ก็คือได้ไอเดียเอามาเป็นตลาดขายของ ดูยังไงก็เหมือนบ้านเรือนไทย
เชิร์ตอ่ะ
Saint Nicholas Orthodox Church ที่นี่มีโบสถ์ไม้หลายจุดนะ
นี่นี่ของแท้นี่ของ
อ๋อ จำลองจากเซนต์นิโคลัส
จริงๆบ้านเราอะเนาะมีพวกไม้ไม้เยอะเนาะ
เออ เอามาสร้างให้มันสวย
เนี่ยสร้างเป็นธีมแบบเนี้ย ยิ่งบ้านเรานะอาหารเยอะของหวานเพียบของกินเพียบ
ใช่ โอ้ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ก็ช่วยเอาไอเดียแบบเนี้ยไปพัฒนาประเทศเราด้วย ขึ้นขึ้นขึ้น เดินสำรวจ เข้าไปดูในโบสถ์ไม้ นี่คือภายในของโบสถ์ไม้ มีจุดเทียนด้วยเดี๋ยวไม่ไฟไหม้เหรอ
โล่งมาก
อันนี้เขาบอกว่า The Carrot หรือ Carrot ไม่รู้อะ and Sticks Museum แล้วก็ Handicraft Store House แล้วตรงนี้บอกว่า Free Entry ฉะนั้นเราก็จะลองเดินเข้าไปดูกัน เราเป็นหน่วยกล้าตายคนแรก นี่ Free Entry ก็คือทางด้านนี้นะ คือเขาก็อาจจะไม่ผิดก็ได้นะ แต่เราเข้าใจผิดเอง ก็เขามีสองป้าย Carrot and Stick Museum อันนั้นคือเสียค่าเข้า สามร้อย รูเบิล แต่ว่าไอ้ Handicraft Store House เนี่ย คือที่บอกว่า Free Entry คือจริงๆก็คือร้านขายของเข้าฟรีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกงานฝีมือก็สวยดีแล้วก็ไม่แพง
คือในรถหลอนมากอะพิพิธภัณฑ์หลอนเหรอ ตุ๊กตาผีหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
หรือว่ารถนี้เคยใช้ประกอบในหนัง ร้านไอติมนี่มีราคา สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย บาร์บีคิวเหรอ
มีข้าวผัดข้าวผัด
มี สองร้อยแปดสิบ
ข้าวผัด
สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย ก็คงต้องอาศัยแบบว่าจะซื้ออะไรก็ชี้ๆเอาเลย
อันนี้อันนี้ flea market เดี๋ยวเราเก็บไว้ทีหลัง
มีระฆังด้วย อันนั้นก็ tower อีกสีขาว นี่คือส่วนทางปีกขวาของ Izmailovo Kremlin ตรงนี้นะ มีหลาย museum เลย Museum of Toys แล้วก็ Museum of Chocolate Little Hut of Baby Yaga คืออะไร แล้วก็ Souvenir Shop จะขึ้นอะไรก็ไปชั้นสอง ชั้นสาม เข็นกระเป๋ามาเที่ยวก็ได้นะ มีคนทำอยู่ เดี๋ยวไปข้ามสะพานกลางบึงเล็กๆ มีคนมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้ด้วยเว้ย มีโต๊ะให้อีกต่างหาก
น่าสงสารหมีจังเลย เล็บหัก ไม่มีคนตัดเล็บให้ด้วย ที่อยากได้อะจริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาตัวนี้ต่างหากตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมาก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัด flea market ฟรีไม่ใช่ของฟรีนะ flea คือตลาดแบกะดินของเขาอะวันนี้จีจะได้ของที่ต้องการหรือไม่
มีห้องน้ำกล่องมาตามมาหลอกหลอนอีกแล้ววะ
ก็ยังมีคนเข้าอยู่ดี รีบผ่านห้องน้ำกล่องไปเร็วๆดันมาตั้งอยู่ตรงด้านหน้าสุดอีก เขาขายอะไรก็ได้ใช่ไหม มันเหมือนกับว่าคนที่ขายที่เนี่ยไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าประจำอะไรเงี้ยเหมือนเป็นใครก็ได้เอาของเหลือใช้มาขายก็ได้เนี่ยดูดิในร้านเดียวกันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันมาก
เหมือน ไปหยิบของในบ้านมาขาย
คือมันมีทั้งส่วนที่เป็นร้านค้าจริงๆมองเห็นจากข้างล่างนี้และไอ้พวกนี้คือแบกะดิน
เขาขายได้เหรอ ก๊อกน้ำเก่าๆเงี้ย ขึ้นสนิมด้วยนะ ตุ๊กตาแขนหักเงี้ย แผนที่เมโทรอ่ะ ของเก่านะ ไม่ใช่ของใหม่นะ คือที่มันมีแค่ไม่กี่สายอ่ะ แผนที่เมโทรอ่ะ เอาไว้ทำอะไร แล้วก็เครื่องคิดเลข อันเล็กๆที่มันแบบเก่าๆอ่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมาขายเล่นๆก็ได้นะ แบบเหมือนเป็นงานอดิเรกอ่ะ มาได้มาพบปะเพื่อนๆ พบปะผู้คนมันก็ดีนะ
เออจะว่าไปเซนต์ปีเตอร์ก็มีที่แบบนี้อูเดลนายาเนี่ยแต่ไม่ได้ดูดีเท่านี้หรอกเสื้อผ้า
อืม
ถ้าเดินต่อไปทางนี้ก็น่าจะวนกลับไปด้านหน้าเลยมันแล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาขายนะเนี่ย เครื่องคิดเลขเก่าๆก็ขายได้เลย อันนั้นหัวเข็มขัดก็ขายได้เข็มกลัดก็ขายคือเหมือนเป็นคล้ายๆ eBay เอาอะไรมาขายก็ได้ที่บ้านเราก็มีของอยากจะขายเยอะเหมือนกันนะฝากขายได้ไหมรอบนี้จะได้ของไหมกำลังเลือกแล้วพวกนี้ก็ขายได้หมดแม้ว่าจะเละแค่ไหนก็ขายได้ถ้ามีคนต้องการกลับมาด้านหน้าแล้วมันเหมือนเป็นเส้นรอบวงของตึกที่อยู่ด้านหน้าใครอยากจะวางอะไรก็วางเนี่ยยังมีที่เหลืออยู่ขายกันบนกำแพงของเครมลินเลยอะ
Спрашивай, спрашивай, напи- поймешь, что покажи, тебе нравится. Вот это? Веник?
ถึงขั้นต้องเดินหนีเลย <laughs> กำลังกลับไปหากระต่ายเหลืองกระต่ายเหลืองตัวนี้จะได้กลับไทยหรือไม่เหมือนตุ๊กตาหมีที่หูยาวอะไร เอาเครื่อง
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
กระต่ายไม่ได้กลับไทยกับเรา เพราะว่า
หกร้อยบาท แล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ก็เล่นได้อ่ะ
<laughs>
เอาไปเล่นเป็นตุ๊กตาได้ ดูปากกาเมจิกอันนี้เลย เขาขายได้ด้วยเนาะ
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วอุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศาแต่ว่าแดดแรงมากนี่คือด้านหน้า ก่อนทางเข้าไปตรงนี้ก็เดินขึ้นได้ว่ะ อันนี้คือสะพานที่เดินเข้ามาแล้วก็ทางนี้จะมีตลาดนัดไหมอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมีวูล์ฟเวอรีนด้วยแต่หน้าตาดูบ้องแบวฝั่งนี้ก็มีคือมันเป็นเส้นรอบเคมลินอ่ะเหมือนเอาพื้นที่ที่ปกติไม่น่าจะได้ใช้ทำอะไรก็เอามาให้คนวางขายของซะคิดว่าคงไม่ได้เสียค่าเช่ามั้งเพราะว่าของแบบนี้วันๆจะขายได้สักแค่ไหนจากที่ถามราคาเขาเมื่อกี้ตุ๊กตาธรรมดาพันสองนี่ก็ถือว่าแพงนะเผลอๆเห็นแบบนี้อาจจะขายแพงก็ได้นะหลายๆคนที่เป็นคนขายเนี่ยเขาก็ดูเป็นคนแบบมีกระตังนะก็แสดงว่าใครมาขายก็ได้ไม่ใช่ว่าคนจนมาขายของหรืออะไร รูปปั้นทองพวกนี้เนี่ยถ้าไปอยู่ในมิวเซียมแล้วก็อยู่ในตู้แล้วเปิดไฟให้มันสักหน่อยเนี่ยกลายเป็น treasury เลยนะ
มีขายชาขายขนมปัง อันนี้เขาขายไปทำอะไรอ่ะ แล้วก็มีพวกโปสการ์ดอะที่มีเขียนแล้วด้วยนะ แล้วคนเขาซื้อไปทำอะไรอะ ฝรั่งเนี่ยเขาชอบตกแต่งบ้านไง เขาจะซื้อพวกนี้ไปตกแต่ง หมดฤดูกาลของเก่าเขาก็โละทิ้งไง แล้วเขาก็มีของใหม่มาวาง เขาไม่ได้แบบว่าของใหม่มาของเก่าทบกันมันก็จะดูรกใช่ป่ะ
เขาไม่เก็บสมบัติ
แต่เขาไม่เก็บไง เหมือนเปลี่ยนฉากอะ เปลี่ยนธีมของบ้านเราไง
อ๋อ เออไม่แน่นะบางคนที่เห็นมีของเยอะๆเนี่ยอาจจะมีคนฝากมาขายก็ได้นะขาย
คนขายแต่ละคนก็ดูเหมือนแบบว่ามีกระตังเลยอะ
รู้สึกฝั่งนี้ของที่ขายจะดูดีกว่าฝั่งนู้นรวมทั้งคนขายก็ดูมีฐานะกว่า
เขาเห็นเราเป็นต่างชาติเปล่าวะ มันโก่งราคาชัดๆ ตุ๊กตาเมื่อกี้มันก็ดูดีแหละแต่มันตัวกระติ๊ดเดียวแล้วมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากใช่ไหม เขาคิดตั้งร้อยหนึ่งแน่ห้าสิบบาทแน่ คือตัวติ๊ดเดียวเองนะ อุ๊ยมีพัดด้วยอ่ะ
เฮ้ยพัดที่ออกใช้ประจำ
ถามเขาดีราคาเท่าไหร่ <laughs> เราซื้อสามสิบบาทนะ ตรงนั้นเราไปซื้อแค่สิบห้าบาทเองนะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ แล้วอันนี้มันไม่ใช่ของใหม่นะ ของเก่ามีเส้นผม เส้นผมติดอ่ะ
หรือว่าเขาคิดค่าเส้นผม
ไอ้บ้า
สงสัยเป็นเป็นตลาดขายของแพงซะแล้วแหละไม่ใช่ขายของถูกของเหลือใช้หรอก
เออ เออ
นี่เป็นมุมตลาดนัดข้างวังนะครับ อันนี้คือขายได้ด้วยหรือ เหมือนเป็นแป้นกดเครื่องบินอะไรสักอย่างเออแต่นี้น่าสนใจ
แล้วอันนี้คือขายเหรอ
อันนี้เออ ดูดูไปมุมนี้ก็สวยนะถึงแม้จะเป็นตลาดนัดแบกระดินก็ตามมีขายบัตรเครดิตด้วยสนใจตุ๊กตากระป๋องที่มันถอดออกมาแล้วเป็นตัวเล็กๆข้างในเป็นไม้นะเดินข้ามสะพานอ๋อไปด้านข้างไงด้านข้างขวา นี่ก็คือเข้ามาสู่ด้านใน ร้านค้าเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ก็ดูต่างกับแบกระดินไม่มาก
รีวิวผ้าเช็ดแว่น
สิบรูเบิลก็บางๆ
ห้าบาท ปกติเช็ดแรงงี้เลยเหรอ
ปกติไม่ค่อยเช็ดเช็ดล้างเอาเฉยๆก็ใส่ได้เหมือนกัน
เช็ดเบาๆก็พอ เหมือนเศษผ้าเนอะ ผ้าเช็ดเลนส์กล้องนี่
หนากว่าเยอะแต่คุณภาพต่างกันเยอะ
อันนี้แบบเช็ดกริบเดียวใสเลย เดินดูแบบนี้สนุกกว่าเข้าพิพิธภัณฑ์อีก ได้เห็นของเก่าๆ โอ้โห อยู่กันได้ทั้งวันทั้งคืน
ขาดอยู่อย่างเดียว
อาหาร
ของกินอะไรเงี้ย
ก็มีที่เข็นไปเข็นมาไงขนมปัง
โอ้ หมายถึงว่าแผงลอยพวกนี้สิเออ
เออทำไมเขาไม่ทำอาหารน่ะ มาขายอะเนอะ เขาเห็นเราเป็นต่างชาติหรือเปล่า เขาเลยคิดแพง ภาพมันเก่าๆนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอภาพมาให้ดู
อ้าว เขายืนกดดันอยู่
มันเป็นเซตภาพอะ
เขายืน อุ๊ย ขายกระเทียม เป็นเซตภาพอะ ภาพโปสการ์ดอะ แต่มันเก่านะ ภาพมันเก่าไง ส่วนใหญ่ไม่ได้ติดราคานะ เหมือนอยู่ในโบสถ์ที่เราเข้าอะเนอะ อยู่ในโบสถ์นี่คือ
ทำความเคารพจูบภาพแต่ว่าพอมาอย่างนี้มันลด
โห เพียบเลยอะ
ลดความขลังลงไปแบบเยอะมากโปสการ์ดเก่าๆ
เขาน่าจะติดราคาเนอะ น่ารักดีเนอะ
อันนี้ก็จะเป็นซอยงานศิลปะสวยๆเยอะแหละเอาไปติดในห้องได้อันนี้คือสะพานนะข้ามมาฝั่งนี้แต่บังเอิญเราไม่ได้ข้ามแต่เราก็ลงไปข้างล่างต่อได้อีกมันมีหลายชั้นจริงๆนี่ไงลงมาจากบันไดเนี่ย ตรงนี้ดูเข้าท่ากว่าที่อื่นเยอะเลย นี่เนี่ยเนี่ยร้านเป็นการเป็นงานที่บอกเนี่ยขายของประเภทเดียวกันแล้วก็มีมากแบบ มีถุงเท้าลายตุ๊กตากระป๋องเอาไม่รู้ชื่อเรียกตุ๊กตากระป๋องมีอะไรมีหมวก มีเสื้อเด็ก ถุงมือ ชุดเด็กน่ารักมากกระเป๋าผ้านั้นก็น่าสน ตุ๊กตาไม้
เสื้อเด็กตัวขาวๆที่บ้านเราขายตัวละร้อยอ่ะ ที่นี่ขาย one thousand three hundred มันเท่าไหร่วะ
หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบบาท
<laughs> และอย่างนี้ไอชุดข้างล่างที่มันดูสวยๆ
ไม่เป็นหมื่นเลยเหรอ
เออไม่เป็นหมื่นรูเบิลเลยเหรอ
มันไม่กล้าจับเลยว่ะ ไม่กล้าถามด้วยเนี่ย
ทำไมมีแต่แพง อันนี้พันห้าร้อยรูเบิล
ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท อันนี้
แถมไม่เอาไปกวาดโต๊ะได้
เออ ไม่ต้อง
เขาจะลดให้อีกสองร้อยดูว่าจีจะเป็นยังไง
แม่มดเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ทำให้นึกถึงยาโรสลาฟอะแม่มดตัวละหกร้อยตีเป็นเงินไทยก็สามร้อยบาท ทำให้เสียดายที่นั่นเลยอะที่นั่นไม่ซื้อถูกอะ
อุทาหรณ์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อมีได้สิ่งที่ต้องการในราคาที่คุ้มค่าวงเล็บอาจจะไม่ถึงขั้นถูกก็
เอาเราจะไปรู้ได้ไงอะว่ามันจะถูกอะ
ควรต้องคว้าเอาไว้ เดินถึงท้ายซอยแล้วแหละแล้วก็วนกลับลูกปืนก็มีขายแสดงรีเจียนของ Russia ที่ออฟมาที่ Izmailovo เนี่ยออฟก็คาดหวังนิดๆนะว่าจะเจอของกินอะไรแจ่มๆที่ข้างนอกไม่มีขายอะไรเงี้ยจะได้ซื้อกลับไปเป็นของฝากแต่ก็ยังหาของกินไม่ได้เลยสักอัน
โปสการ์ดใบละสิบห้าบาทแต่เป็นแบบเก่านะ เก่าเลยอ่ะ
มีแบบระบายสีเองด้วยเว้ย
อันนี้ระบายสีเองได้นะ
Это так вот вешается.
ไปมาก็ไม่กล้าถามราคาแล้วล่ะเพราะว่าแพงทุกอัน
แล้วแถมพูดมากด้วย
สุด
ชิงไม่ได้เลย
คนที่มาแต่มอสโกก็ไม่รู้ราคาใช่ไหมก็อาจจะคิดว่าเป็นราคามาตรฐานแต่เราเคยไปต่างจังหวัดมาแล้วราคาถูกกว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เอา
เออ เสียดายอยู่ไง
ตรงนี้ก็คือเราซื้อ magnet น่าจะเป็นขวาบนของตลาดนี้แล้วยังคงมีตึกที่สวยงามตลาดที่นี่ใหญ่มากแต่เสียดายที่ของก็มีตั้งแต่ราคากลางๆจนถึงค่อนข้างแพงนิดนึง
พรมแบบนี้เขาซักกันยังไง แล้วดูคนขายดีเขาย่ำไปย่ำมา คือมันเอาไว้ขายไหมอะ
เอาไปเช็ดเท้าคนขายด้วย
แล้วถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วเราต้องซักยังไงอะ ยังนึกไม่ออกเลยเราจะซักยังไง
นั่นดิ อันเนี้ยวางบนพื้นคนเหยียบไปกี่สิบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
กี่หมื่นคนแล้วเนี่ย
หรือเขาไม่ซักเขาดูดฝุ่นอย่างเดียว แล้วมันจะสะอาดได้ไงวะ
จีแอบกินอะไร
วันนี้ไม่ได้แพ็คอาหารมา
ผิดหวังไงไม่มีขายอาหารแผงลอยเลย
ทำไมเขาไม่ขายของกินบ้างวะ นั่นนั้นควันอะไร ไฟไหม้เหรอ
อันนี้ก็กำลังเดินอยู่บนทางเดินระหว่างตึกหาทางขึ้นไปจุดด้านบนที่เราเห็นเมื่อกี้อยู่ มีหอหลายๆหอเลยนะเนี่ยพวกนั้นขึ้นได้ไหมเดี๋ยวจะหาทางขึ้นไปบนหอนั้น ไม่มีให้ซื้อตั๋วแสดงว่าเข้าฟรีตรงนั้นก็มีสะพานอีกนะข้ามไปไหนเนี่ยตลาดอยู่ข้างล่างใครมาที่นี่ถ้าไม่ได้มาเดินบนนี้ก็น่าเสียดาย เราจะไร้เดียงสาไปนิดนึงหอคอยที่พูดถึงเนี่ยก็คือต้องเข้าจากทางด้านในก็คือเป็นของมิวเซียมตอนนี้เราก็เดินกลับมาเจอทางเดิมเดี๋ยวหาทางวกลงไปที่อื่น มีทางวกลงไปด้านล่างแบบนี้ อันนี้คงเป็นสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณปีกขวา ของที่ขายก็ยังคงคล้ายๆกัน
แต่สวยอะสวยทุกอย่างเลยอะ
อืม
ปัญหาก็คือมันแพงไปหน่อย <laughs> อันนี้เขาสาดน้ำไล่ลูกค้าทำไมเนี่ยไล่ฝุ่น
อันนี้กำลังเดินให้ทั่วโซนฝั่งขวาแบบนี้ก็ดีนะ เป็นของฝากได้หลายคนเลย
เขาขายเป็นแพ็คใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น magnet แล้วก็ตุ๊กตาเออรูปผู้นำก็มีไว้ รูปแผนที่เมโทร
เออแผนที่เมโทรก็มีเอาไปทำไม
รูปภาพ magnet ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซนต์เบซิลเนี่ยเนี่ยไอ้ติดตู้เย็นอันนี้ก็ดีนะ
น่ารักดีนะ
ถ้าไม่ได้ซื้อกระป๋องก็ซื้ออันนี้แทน
ที่วางแก้ว ร้อยห้าสิบ
กระป๋องแบบนี้คงจะถอดได้สักสิบชั้น
เออเอาไปลองจานกินข้าวเราก็ดี
อันไหน อ๋อ
โอ้แต่ว่าถ้าเกิดมันโดนน้ำล่ะ
หนักไปหน่อย เออ โดนน้ำเยอะๆอาจจะขึ้นรา
มันอาจจะ เดี๋ยวก็ไม่กล้าใช้ใช่ไหม สวยอะสวยทุกอันเลยอะถ้าไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคากระเป๋าหนักก็โอเคนะซื้อดะเลยอะไรเงี้ยเพราะมันสวยน่ารักทุกอันเลย
เนี่ยแก้วไม้แบบเนี้ย
มันเป็นแค่ตรงนี้นะคือมันไม่ใช่เป็นตัวตุ๊กตาไง
อ๋อตอนนี้ออฟได้เทคนิคนิดนึงแล้วว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาซื้อของฝากเลยเนี่ย พอมาถึงหน้าประตูใหญ่แล้วอ่ะให้เดินไปทางขวาคือเข้าทางขวาล่างของ Izmailovo เนี่ยก็จะเป็นตลาดของฝากแบบนี้เลย
ของแบบนี้ไม่ต้องมาบอก
อ๋อเขามี sense กันอยู่แล้วใช่ไหม
เขามีขายอาหารก็จริงนะแต่เป็นขายผลไม้ซื้อไปแล้วจะกินยังไงอ่ะหรือมันกินได้เลยไม่ต้องล้างอะไรเลยใช่ไหมอยากกินอยู่เหมือนกันนะ
ต่อให้ไม่ใส่สารก็อาจจะเปื้อนดินเปื้อนฝุ่นอะไรมาก็ต้องล้างอยู่ดี
เออ
สำหรับ Izmailovo Market เนี่ยคงไม่ต้องบอกว่าน่ามาไม่น่ามาเพราะยังไงคงจะมากันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ที่อาจจะไม่รู้ก็คือว่าทางเข้าเนี่ยมีอยู่สองทางอิงตามแผนที่นะเขาจะมีบอร์ดอยู่ทางเข้าของเราก็คือเป็นทางขวาล่างสุดของตลาดซึ่งเดินเข้าไปแล้วปุ๊บเจอของฝากทันทีแต่มันก็จะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งก็คือทางเข้าตรงกลางไอ้ตรงนั้นน่ะจะเจอเครมลินคือเป็นกำแพงเมืองสีขาวล้อมรอบแล้วก็มีตึกอะไรสวยงามอยู่ในนั้นน่ะเป็น museum ทั้งนั้นเลยอันนั้นน่ะเครมลินแล้วก็รอบๆเครมลินก็จะเป็นพวก flea market ก็คือขายของแบกดินต่างๆซึ่งเราก็จะเจอ flea market ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วต้องลงมาด้านล่างสุดจนถึงพื้นถึงจะเจอตลาดของฝากมีของฝากสวยงามมากมายที่ทุกคนต้องการแน่นอนแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาอาจจะจงใจตั้งราคาให้สูงเพื่อให้เราต่อราคาเพราะเห็นหลายๆเจ้าเนี่ยพอเราทำท่าเหมือนจะไม่เอาปุ๊บเขาก็รีบลดให้เลยอะไรเงี้ยกูดีกูจอแบบอย่างอันนึง สองพันสามร้อยห้าสิบ พอเราทำท่าเหมือนจะไม่เอาปุ๊บเขาก็กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เฉยเลยอะไรเงี้ยเขาก็ชี้ว่าเนี่ยจากสองสามห้าศูนย์นะป้ายราคา หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้
พอเราจะไม่เอาปุ๊บก็บอกว่าให้เท่าไหร่ล่ะ
ที่ออฟยืนอยู่เมื่อกี้คือตรงนี้ออฟก็เลยบอกว่าขวาล่างก็คือตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้แค่ไปทางซ้ายเจอสะพานข้ามไปอันนี้คือเราเรียกว่าเครมลินไอ้ตึกตึกในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็คือพวก museum ต่างๆเป็นตึกที่สวยงามไปถ่ายรูปได้แล้วก็มีพวกร้านอาหารปะปลายอยู่ในนี้แล้วก็ตรงโซนเนี้ยทั้งหมดก็คือเป็น
เยี่ยม
flea market คือขายของแบกดินของมือสองแต่วงเล็บราคาเหมือนมือหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> นึกว่าจะถูกแบกดินอยู่รอบๆกำแพงวังแล้วก็อยู่ข้างในด้วยเนี่ยตรงเนี้ยตรงซอยพวกเนี้ยมีหมด
ตอนแรกนึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดง่ายๆเดินมาจากตรงนู้น แล้วก็ไปอีกไกลปูนนั่นเลย ระหว่างทางก็จะมีแบบขายของแบกระดินข้างทาง ดูเป็นของใช้ที่คนธรรมดา ไม่ใช่เป็นเหมือนไปเก็บมาจากขยะ <laughs> ไม่ใช่
อืม
เหมือนขายของเปิดท้ายรถอะ
อืม
เหมือนเอาของที่บ้านเรามาขายอะ คนขายก็ดูดีนะ ให้ย่าให้ยายที่บ้านมาขาย
<laughs> เอ๊ะคุณบอกดูดีนะ เหมือนให้ยายยายช่วยไหม
ไม่ใช่ก็ย่ายายเขาก็ดูดีไง
อ๋อ
เขาไม่ใช่แบบว่าเป็นขอทานหรือว่าเป็นคนไร้บ้านอะไรนี่ เขาไม่ได้เก็บขยะมาขายนะ
อืม
ย่ายายขโมยของลูกหลานมาขายอะไรประมาณนี้ป่ะ ชอบอันนี้มากเลย
ใต้หิมะ อะไรเด็กผู้หญิงนั่นเหรอ
บาร์ <laughs> ก็เมโทรมาจากทางนี้นะ เราก็เดินตรงมา ถ้าเกิดว่าเราไปทางนู้นมันก็จะเป็นประตูใหญ่ เจอปราสาทตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวหักมาทางขวา ก็จะเจอทางเข้าอีกทางหนึ่ง เจอของฝากเลย